โทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ นะครับ ที่จะเปิดตัวในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ตอนนี้มี Ai เข้ามามีบทบาทแล้วนะครับ มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันคลิปนี้ครับ ตอนนี้ Ai นะครับไม่ใช่อนาคตอีกต่อไปแล้วนะครับ เป็นปัจจุบันนี้ทุกวันนี้เราเริ่มใช้ Ai กันเยอะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ Ai กำลังจะเข้ามามีบทบาทนะครับกับโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยเฉพาะ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ นี้นะครับ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แปลกที่ใหม่นะครับ แต่มันก็จะทำให้เราสะดวกใช้มากขึ้น และฟังก์ชันที่พูดถึงมากที่สุดสำหรับ Ai ที่จะมาใช้ใน Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ นี้ก็คือ part ของเรื่องการแปลภาษานั่นเองครับ ทุกคนคงจะทราบอยู่แล้วว่า อ๋อ แอปที่มันแปลภาษาเนี่ย translate ภาษา มันมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลย บางแอปก็ใช้ง่าย บางแอปก็ใช้ยาก แอปที่ใช้ง่ายก็บางทีอาจจะต้องมีการจ่ายตังค์ แอปที่ฟรีก็อาจจะไม่สะดวกใช้เท่าแอปที่จ่ายตังค์ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ Samsung ได้ประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมี Ai เข้ามามีบทบาทนะครับในเรื่องของการแปลภาษา ถ้าคุณยกโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ อยากจะคุยกับคนต่างชาตินี่ง่ายละ ถ้าเป็นแอปทั่วไปบางทีคุณอาจจะต้องกดหรือพูดแล้วก็ให้เขาดูหรือว่าให้เขาฟังใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันจะเข้ามาอยู่ในระบบโทรของคุณเลย คุณสามารถจะโทรแล้วสนทนากันกับคนที่คุณจะคุยด้วยนะครับ โดยใช้กันคนละภาษาได้เลยนะฮะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ มันจะดีมันจะแจ๋วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามนะครับ ไม่นานนี้แล้วต้นปีนี้มาแน่นอนนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ถ้ามีข่าวคืบหน้าอะไร เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ถ้าคุณชอบอะไรพวกนี้นะครับ ตามไปชมในคลิปอื่นๆต่อๆไปได้ที่ช่องนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ Buddy Creation ครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.